เขาถือกันว่า เป็นวันดีเป็นวันที่สำคัญ ยะถาวาริวะหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังบุตตา ปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง